เลือกข้าวครับ น้ำมะเสา ก็พอมีอยู่ด้วยครับน้ำเสา เนื้องามอยู่ครับน้ำมะเสา อันนี้ได้สองอันอันนี้อันนี้น้อยอันนี้น้อยเขาเสิร์ฟมา หางเข้ ย่างน้ำตก นี่ เส้นเอิกเผาหรือ ยังก่อน เนื้อเอิกเผา หรือเนื้อเสือนี่เนื้อเสือ ก็เป็นของงัวนะตัวส่วนเออของงัว ได้ประมาณซ้ำนี้แต่ละมือครับ หรือเขาจะสั่งเพิ่มก็ได้ เครื่องใน ลาบ คะน้าครับ คะน้า ได้จับอยู่ครับงามอยู่ ตอนเช้าเช้า งามอยู่ครับ พันแทนาเป็นบางมือคือกันด้วยครับนะ บ่มี ตัวกับงามทุกมือแต่ว่ามันนอกจากจะได้เส้นน้อยเส้นใหญ่ ครับผม อันนี้ดอกจอก ดอกจอก ดอกจอก งามงามทุกมือ มือขึ้นมือลงมือแน่นเด่นได้อันน้อยได้อันใหญ่ ประมาณนี้ แล้วก็ สามสิบจีบ ล่างลอกลอกอย่างดีนะครับ เดิมที่มันเป็นพังผืดมาพังผืดมาพวกไขมันติดมาเขาต้องลอกออก ประมาณพวกจะเป็นกิโลเอ้ยกินครึ่งครึ่งกิโลครับอันนี้งาม ปากงามเลย สีกว่ากันกรอบๆเลย ไม่ต้องใส่เม็ด แล้วตับตับน้ำเข้า ปากงามเลย นี่เนื้อเฮือนนี่ก็ ตับ ตับตองคือตับตองตับก้อนนะ ตับ ส่วนนี้ มันจะแซ่บสุดนี่ แต่ส่วนนี้จะแซ่บสุด สดๆเลยแซ่บสุดตรงส่วนนี้ สุดยอด เดี๋ยว ไปครับ